วันนี้ยิมมาสด้านะครับจะมาสอนการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบ Wireless ให้นะครับ โดยเราอยู่ที่หน้าจอปกตินะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเป็น iPhone นะครับผม ให้เรากดไปที่ Apple CarPlay เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ก็คือให้เราค้นหาสัญญาณบลูทูธนะครับ กดแบบนี้แล้วจอจะปล่อยสัญญาณมาให้ตัวโทรศัพท์เลือกนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Mazda ครับ ตัวจอปล่อยสัญญาณมาให้โทรศัพท์เราเลือกนะครับ เลือกคำว่า Mazda ใช่ กดใช่ในจอก่อน แล้วก็เรากดจับคู่ในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ ให้ตัวโทรโทรให้ตัวรถเนี่ยเข้าถึงตัวระบบของ device นะครับ กดใช้ CarPlay แล้วก็เห็นด้วยในจอนะครับโอเค ในบลูทูธเนี่ยคำว่า Mazda ก็จะเชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วก็ Apple CarPlay ของรถก็พยายามจะดึงข้อมูลจากในโทรศัพท์มาใช้นะครับ เช่นรายชื่อผู้ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ถ้าให้ตัวรถรู้จักกับตัวโทรศัพท์เราก่อน โอเค เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะสะท้อน Apple CarPlay เราใช้ Apple CarPlay บนบนหน้าจอได้เลยนะครับ ก็ให้เราวางโทรศัพท์ไว้ แล้วก็ให้เราใช้ระบบ Apple CarPlay นะครับ Apple CarPlay มีอะไรให้ใช้บ้างนะครับ ก็จะเป็นแผนที่ของของ Apple นะครับ แล้วก็ Apple เอ้ยไม่ใช่ เป็นแผนที่ของ Google นะครับ เช่นอย่างนี้เราจะใช้แผนที่ของ Google นะครับ ถ้าจะกด ถ้าจะค้นหาสถานที่ที่เราจะไป ก็ให้เรากดเลื่อน cursor ไปที่คำว่าค้นหานะครับ แล้วเราก็ไปที่รูปไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วกดนะครับ กดเลือกปราจีนบุรี อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ตัวจอก็จะแสดงผลเพื่อให้นำทางไปปราจีนบุรีนะครับ เราก็กดเริ่มต้นการนำทางปุ๊บ ระบบก็จะ
มีการจดทะเบียนหนึ่งห้าสามหนึ่งหนึ่งเก้า
เริ่มนำทางให้เราไป สถานที่ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ถ้าจะยกเลิกการใช้งาน ก็คือหมุนตัวตัวควบคุมนะครับ แล้วก็กดออกนะครับ แล้วก็แบ็กกลับไปนะครับ ส่วนตัว ฟังก์ชันอื่นๆในตัว Apple CarPlay ก็ เลือกใช้ได้ลูกค้าต้อง อาลองศึกษาการใช้งานดูนะครับ แต่ละแอปที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นแอปที่ ใช้แล้ว ไม่ไม่ไม่ทำให้การขับรถเสียสมาธินะครับ เช่นจู๊กการฟังเพลง ไลน์ เนี่ย อาจจะไม่ได้ให้อ่านนะครับ เพราะ Siri จะเป็นตัวอ่านข้อความให้
ให้ฉันเห็นภาพชัด ฉันพยายามส่งให้กับ